อย่าคักกันนะ
ดีว่าผมเหลือบไปเห็นแว๊บเอ้ยบัดเดอร์เดชติพงษ์นี่ไหน
อันนี้ชูชีพคือตอนผมออกใต้ไปจับเรือยนต์ได้แล้วก็ยึดยึดยึดมาไว้
นี่ของของหลวงคุณพ่อพี่หรอก
ฮัลโหล
ลึกมาต้องย้อนกลับมา
ก็บอกให้ถึงไฟแดงแล้วก็อย่าเลี้ยวซ้ายให้ตรงเข้ามา
ครับเอ่อ กรมหลวงชุมพรตรงไหนครับ อ๋อหนองตะเคียนใช่ไหมที่เป็นสระเป็นสวนเนี่ยครับ นี่ต้อมครับ
ข้าวใส่เหรอ
อ๋องั้นต้องย้อนกลับมาครับ
เปล่านี่แหละ
ย้อนกลับมาเลี้ยวซ้าย
อ๋อทางไปทางท่าเรือเสม็ดทางเรือจักรีใช่ไหมครับ อ่าย้อนย้อนกลับมา ย้อนย้อนกลับมาใช่ไหมครับถึง อ่าถึงตรงสามแยกที่เป็นทางโค้งใช่ไหมครับแรกๆที่มาเจอ จะสังเกตเห็นห้างโลตัสใช่ไหมครับย้อนกลับมาพอโลตัส อ๋อในฐานทัพอะครับ อ๋อเดี๋ยวโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โชคดีครับ
กันเมา
ตอนนี้ผูกแล้วเหรอครับ โอเค เรียบร้อย
เมา
จนเครียด
เมาไม่ขี่
สภาพสภาพปกติก่อนเมา
จน
หลังจาก
เครียด
มันมีอยู่อย่างนึงสมมติว่า
นั้นก็กิน
จนเครียดกินนม
ชูชีพหลุดนะครับสมมติว่าถ้าตกน้ำไปปุ๊บนี่นะถ้าเราไม่ขยับตัวเราไม่ดิ้นเนี่ยตัวเรา จะเอาตัวเท่าขานี่
ระวังระวังเด้อระวังเด้อ
จะเอาตัวเท่าขานี่
เดินระวังด้วย
เดี๋ยวระวังด้วยครับเดี๋ยวระวัง
ไม่จำเป็นที่จะว่า
นี่ถึงเรือแล้ว
นี้ต้องลอง ต้องลอง แล้วทีนี้
อ๋อจับจับจองเป็นหัวเรือเลยใช่ไหม
อีกทีนึงนะครับทุกคน ขอขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญนะ เรื่องอื่นไม่เกี่ยวนะ
อยากจะเราแล้วอ๋อจับไว้ ใช่ใช่จับแล้ว
แล้วคนขับเรามองไม่
ความ ข้างหน้าแล้ว ข้างหลังแล้ว เอามาข้างหน้าข้างหลัง ปากนี่ การไปไหนแล้วลูกมาการนั่งนั้นได้ดีลูก
เมาก็หลับ
เหมือนคนสูบบุหรี่อ่ะ
ส่วนใหญ่ ไปรถตูไปที่ไหน
หัวมึงยังไม่งอก
เออที่
โอ้ไปเรียบลงมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วพอ ภาคใต้ไง
อ๋อ
ระนองเนี่ย
ออกไปที่ภาคใต้จอดเรือ
เรือสามร้อยสาม
อ๋อ หาปลาใช่ไหม
อะไร
อันแนะนำนิดนึงนะครับ
แนะนำเรื่อง
บางคนจะไม่ค่อยรู้
ไม่รู้เลยฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดเอ่อ ดงตาลนะครับ มันจะอยู่ฝั่ง
ผมเห็นแต่ภูเขาเนี่ยเห็นไม่เห็นหาดเลยอ่ะ
ตรงนี้ครับ ที่เรือเรือเรือทหารเรือจอดเนี่ย แถวนี้เขาเรียกหาดดงตาลนะครับ ก็มันจะอยู่ เขตกลเรียกกล ทางนี้จะเรียกว่าเมืองทับนะครับ ทางไหนอะทางนู้นปะ ศาลหลวงเอ้ยเสด็จเตียหลวงพ่อ ฉลามกบครับ
มีทั้งฉลามมีทั้งเอ็มร้อยมีทั้งกระทิงแดง
หัวปลากระเบน
หัวปลากระทุงเหนียว
หัวปลากระเบน
จอดอยู่ตรงนี้
สัมภาษณ์หน่อยไหม สัมภาษณ์หน่อยไหม สวัสดี Brother ทองสุข งานนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับ เรา พามาเพื่อ จะเลี้ยงส่ง Brother ทองสุขด้วยนะครับ ก็ หวังว่า จะมีความสุขนะครับและจดจำใน quorum ของ โครัมเอ็ลเดอร์ดินแดงไปนะครับเพื่อที่จะนำไปที่ขอนแก่น นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ บ๊ายบาย
อ๋อกินกันเลยเหรอเอาเลยฮะเอา
ช่วยเลยช่วยเลย
เอาแล้วป่ะ
เอาเต็มๆเลยฮะ
กิน
อ๋อโอเคถือว่า
อ่าแล้วทุบทุบหม้อข้าวกัน
ได้ มีถ้วยไหมมีถ้วยไหมขอถ้วยเร็ว
นะ
ไปนั่ง
ปานปานปานมันจะมีถุงสีเขียวบนหลังคาใช่ป่ะ
ระวังเราขอขอ
เอาเอาน้ำ
เอา
ในถุงมา ถุงสีเขียว
โอ้ถ้าได้เบ็ดมาทุกคนได้ปลาเยอะเลยเนี่ย
โอ้ยอันนี้แหละกินดี
อันนี้เป็นไงครับถามความรู้สึกเมื่อกี้ได้กี่ตัวนะครับ
สนุกมากเลยสองตัว
สองตัวเบิ้ลใช่ไหมครับ
ข้างหน้าเขาปล่อยลงน้ำไปตัวแล้วมันเลยมากินเบ็ดข้างหลัง
นี่ครับ <laughs> นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของ
จะมีห้องน้ำ
ห้องน้ำห้ามกันใช้เวลาที่ชู่นะ
อ๋อไม่ใช่อยู่เลย
กัน
ต้องต้องคล้องอย่างเขานะงั้นมันหลุดกินหลุด
นี่เป็นปลานะครับ โฉมหน้าผู้
แต่คนก็ฝีมือเขาเขารู้จังหวะรู้อะไรเงี้ยก็เร็ว
ต้องมามุมนี้ครับ
ปุ๊บกระตุกตึ๊บเลยนะ
นี่เรามาสมัครเล่นก็ว่าเอาได้แค่
โอ้โห
โอ้ได้อย่างนี้เอาแล้วล่ะ
ผมอะไรใช่ไหม
แค่นี้เขาก็สนุกละ
ได้สนุกอยู่แล้วได้เยอะได้เยอะนี่ไง
โอ้โหนี่คือมุม
เมื่อหย่อนปุ๊บก็ได้เลยเนี่ยขึ้นมา หย่อนปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยอ่ะเยอะมากข้างล่าง
มีปลาเยอะ
โอ้โห
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
อ่ะช่วยช่วยปลดคนหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อตู
ปลดไม่เป็นนะ
หยิบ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 ไปเอาเขียวๆให้หน่อย
นี่ครับโฉมหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้ละ
ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
กินหมดแล้วมั้ง
ปิด
ผมได้แต่
เฮ้อ
หรือแปะหูไว้
โอ้โหเมฆสวยมาก
ไม่ได้จะไม่กินยาแก้เมา
มืดนิดนะครับ
กินไหม
นี่ตะกี้มันโยกโยกตะกี้มันไหล
นี่มันมืดจะทำไงแก้ไงเนี่ยถ่ายแล้วมืด เนี่ยถ่ายแล้วมืดเนี่ย
ตอน
มืดจริงย้อนแสงอ่ะ
เดี๋ยวโอเคงั้นปิดก่อน ย้อนแสงนะครับ ส่วนนี้เป็นกัปตัน กัปตันมองไม่เห็นหน้าครับเพราะมันมืด
ดีแล้วล่ะอย่าหน้ามืดใส่ <laughs> ทำไมปากแดงกินน้ำแดงมาล่ะ
ครับ
ไม่น่าไปเอ๊ะทำไมเขาปากแดง
อันนี้ก็โคลสไว้โทษครับ นี่ก็เป็นคนนะครับขอสัมภาษณ์ทำไมถึง
ปล่อยไปปล่อย
คิดว่าจะได้ตัวใหญ่ครับ
ปล่อยไปเลย
เออเมื่อกี้มาได้ตรงจุดเขาบอกเขาได้ตัวใหญ่
ความหวัง
มองไม่เห็นหน้านะครับ
ความหวัง
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่โชว์ไว้
ได้ครับ เนี่ยครับตัวยาวๆนี่ครับ
อ๋อ
ผลงานของผมเองครับ
อืมเยี่ยมมาก
ไม่ใช่โม้นะครับ
แรงเลยนะครับ มันมันมันวิ่งไปนู่น พอตึกตึกก็เอาเลย
คนนั้นเขา สาวแห่หรืออะไรครับเนี่ย ไม่ใช่นะฮะ
แหมตะกี้ป่ะ
ส่วนการตกนะครับกรรมวิธีไม่ทราบทำไมต้องมีผู้ช่วยสาว
ไป
มัน